นี่คือมันมีความหมายคือ dare to love คือคำว่า love มันก็มีสื่อได้เป็นหัวใจเนาะนี่คือ จังหวะของหัวใจที่ให้กับทุกคนครับ นี่อ๋อมันก็จะมีซีนเล็กๆน้อยๆก็มีแบบ mini heart อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบบางทีมีอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งเขาก็ไม่เคยเห็นเนาะพี่ก็ทำได้เพราะว่านิ้วพี่ยาวอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วบางทีก็มีแบบอย่างนี้บ้างแล้วก็ อะไรอย่างนี้ไม่บางทีก็ แล้วส่วนมากก็ อะไรเงี้ยฮะซื้อหมดเลยครับแต่บางทีก็ไม่ซื้อก็มีนะฮะเพราะบางทีมันก็แปลกเกินไปอะไรเงี้ยฮะอย่างเช่นแบบหัวใจแบบ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ปิดบังอย่างงี้ก็เขาบอกเออมันตลกดีนะแต่ว่ามันแปลกดีไม่เอาดีกว่าผมก็อ๋อโอเคคือแบบว่านั่งเล่นนั่งเล่นอยู่คนเดียวก็คิดอะไรเงี้ยฮะมันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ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 อะไรเงี้ยอย่างงี้อย่างงี้ <laughs> ครับก็ขอฝากละครเรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเอ่อ มาดูละครเรื่องแรกของพี่กันเยอะๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพีคแล้วก็พี่เบลด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกๆคนเลยครับผม